สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เลือกแต่งสามีนักบินขอตัดขาดไม่เจอหน้าครอบครัว เรียกว่าสวยขึ้นผิดหูผิดตาสำหรับสาวกุญแจซอล ป่านทอทอง ที่ในปัจจุบันเธอหันหลังให้กับวงการบันเทิง ไปทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่ของบุตรทั้ง 3 คนของเธอ แต่ความสวยก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ล่าสุดสาวกุญแจซอลก็ได้โพสต์ภาพตัวเองและครอบครัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนๆต้องแห่เข้าไปกดหัวใจให้กับความสวยที่แม้เธอจะเป็นคุณแม่บุตร 3 แล้ว แต่ก็ยังดูแลตัวเองให้สวยอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นอีกกรณีที่ถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อนางเอกดังกุญแจซอล ป่านทอทองบุญทอง นางเอกสาวบุตรของนักแสดงดังหนึ่งนึกคิดบุญทอง ได้หนีออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึง 9 เดือน โดยปัจจุบันกุญแจซอลได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัทและปัจจุบันมีบุตรด้วยกัน 3 คน คือน้องเทคออฟน้องรันเวย์และน้องเบิร์ธเดย์วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพชัดๆของสาวกุญแจซอล ป่านทอทอง สาวกุญแจซอลเริ่มพบรักกับนาวาอากาศโทนัทเลิศพัฒนาไทยวัย 38 ปี กัปตันสายการบินดังในช่วงต้นปี 2560 ความรักครั้งแรกของสาวกุญแจซอลคือนาวาอากาศโทนัทเลิศพัฒนาไทย ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง 10 ปี ช่วงระหว่างที่คบหาดูใจกันนาวาอากาศโทนัทเลิศพัฒนาไทย ได้เข้าออกบ้านสาวกุญแจซอลเปรียบเสมือนญาติไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอด และทางคุณพ่อคุณแม่ของสาวกุญแจซอลก็ชอบหนุ่มนัทเพราะหน้าที่การงานดีไม่ทำให้บุตรสาวตนลำบาก กุญแจซอลนัทคบกันได้ไม่ถึง 2 เดือน และมีปรึกษาทางครอบครัวบุญทอง ถึงเรื่องงานแต่งงานแต่ทางด้านคุณพ่อนึกคิดบอกว่ามันเร็วไป ส่วนคุณแม่เองก็ยุ่งเลยบอกทั้งคู่ให้รอก่อน แต่อย่างไรก็ตามคุณแม่ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าจะเตรียมการ์ดแต่งงานของชำร่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กุญแจซอลนัทจดทะเบียนสมรสกันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2560 หลังจากที่ออกจากบ้านมาไม่ถึง 1 อาทิตย์ ทางครอบครัวบุญทองไม่สามารถติดต่อสาวกุญแจซอลได้เลยสักทาง โทรไปก็ไม่รับสายไลน์ไปก็ไม่ตอบ ซึ่งสาวกุญแจซอลได้บอกว่าหนุ่มนัทไม่อนุญาต หรือเรียกง่ายๆกีดกันนั่นเอง ขนาดน้องสาวคนเล็กที่สนิทกับสาวกุญแจซอลมากที่สุด ยังไม่เคยคุยกับสาวกุญแจซอลเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก CNew 99 ขอบคุณครับ